ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ว่าเรื่องความไม่สะดวกของนักศึกษา
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางศูนย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดูแลเรื่องระบบลงทะเบียน ก็ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ ที่จะ ใช้ข้าม แพลตฟอร์มไปใช้ ของ Google Chrome หรืออะไรที่นักศึกษาสะดวกเนี่ยก็กำลังทำอยู่ก็ใกล้ๆเรา